ต้นทุนวัสดุ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ชิปเซ็ต จอ กล้อง แพงสุด ล่าสุดทาง Counterpoint ได้เผยข้อมูลต้นทุนวัสดุของสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra โดยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ต่อตัวเครื่อง คิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายในสหรัฐอเมริกา หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ สำหรับชิ้นส่วนที่แพงที่สุดคือ ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง for Galaxy ซึ่งมีราคาคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนทั้งหมด รองลงมาก็คือหน้าจอ Dynamic AMOLED ซึ่งมีราคาคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และตามมาด้วยชุดกล้องทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งมีราคาคิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อมูลข้างต้นนี้แสดงให้เห็นว่า Samsung ให้ความสำคัญกับทั้ง สาม ส่วนนี้เป็นพิเศษ โดยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง for Galaxy ก็เป็นชิปเซ็ตที่ผ่านการปรับแต่ง